ตายแล้วก็จมลงในนรกนั่นแหละที่ว่าบาปว่าบุญไม่มีนรกไม่มี บุญบาปมีมาดั้งเดิมใครอย่าไปลบล้างว่าบาปไม่มีบุญไม่มี คนใดที่ไปลบล้างว่าบาปไม่มีบุญไม่มีคนนั้นเป็นคนที่หยาบหนามากที่สุดเลย ตายแล้วก็จมลงในนรกนั่นแหละที่ว่าบาปว่าบุญไม่มีนรกไม่มีจะไปจมลงที่ว่าไม่มีนั่นแหละแต่เวลาจมลงไปแล้วมันสายเกินไปแก้ไม่ตก ให้พากันแก้เสียตั้งแต่บัดนี้โดยความเชื่อถือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นศาสดาองค์เอกสอนไว้แล้วว่าบาปมีบุญมี นรกมีสวรรค์มี อันใดที่พระพุทธเจ้าสอนว่าไม่ดีให้ละเช่นบาปมีอย่าพากันทำบาปหาบตั้งแต่ ความชั่วช้าลามกมาเต็มหัวใจตายแล้วจมลงในนรกก็เป็นเรื่องของเราเองละเพราะรับกรรมของตนเพราะความดื้อด้านหาญทำไม่เชื่อฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าใครเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ละบาปบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลท่านห้ามไม่ให้ทำบาปก็อย่าไปทำ ท่านสั่งสอนให้ทำบุญทำกุศลก็ให้พากันทำบุญทำกุศลใส่ตนจะเป็นบุญเป็นกุศลเพราะใจดวงนี้ไม่ตายไม่เคยตายนะใจดวงนี้นะถึงจะไปตกนรกหมกไหม้ตั้งกัปตั้งกัลป์ ก็ตามทุกข์ขนาดไหนก็ยอมรับว่าทุกข์ตามอำนาจแห่งกรรมหนักเบาของตน แต่ไม่ยอมฉิบหายคือใจดวงนี้ และโลกนี้เป็นโลกอนิจจังไม่เปลี่ยนช้าก็เปลี่ยนเร็วแล้วก็เมื่อเคลื่อนย้ายออกมาจากนรกแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์มนานี้แล้วก็ให้สร้างความดีเปลี่ยนความดีเข้าไปสู่ใจ แล้วใจก็จะเป็นใจดีดีขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยไม่สูญละใจดวงนี้เปลี่ยนจากชั่วมาเป็นความดีเปลี่ยนจากความทุกข์มาเป็นความสุขความเจริญภายในใจของเรา ดังนั้นเวลาตายแล้วก็ไปสวรรค์ชั้นพรหม ตลอดถึงนิพพานได้โดยไม่สงสัยเพราะการสร้างบุญสร้างกุศลใส่หัวใจตนเองซึ่งเป็นของไม่ตาย ให้พากันจดจำเอาไว้นะ โลกนี้เราเกิดมานานไม่ควรสงสัยละจะไปสงสัยอะไร ตายแล้วสูญมันสูญที่ไหนถ้าสูญสัตว์ นั่งเต็มศาลาอยู่เวลานี้สถานีนี้มีคนมากน้อยเพียงไร ถ้าตายแล้วสูญมันเอาอะไรมาเกิดมันก็เอาของมีอยู่นั่นแหละมาเกิดของไม่มีเอามาเกิดไม่ได้ นี่สัตว์โลกทั้งหลายตายแล้วไม่สูญเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกอเวจีเป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมเปลี่ยนไปได้เพราะใจเป็นของไม่ตายเพราะฉะนั้นเราจึงเปลี่ยนใจในทางที่ถูกที่ดีให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์จนกระทั่งถึงนิพพาน ด้วยการเปลี่ยนใจโดยการประกอบคุณงามความดีใส่ตัวของเรา